พณท่านนาย มาเซลู รือเบลู ดือโซซา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสกรุงลิสบอน ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโปรตุเกส ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวโปรตุเกสสืบไปสาธารณรัฐโปรตุเกสในฐานะชาติตะวันตกชาติแรกที่มีการติดต่อสัมพันธ์กับประเทศไทยยังคงเป็นมิตรประเทศที่ใกล้ชิดเสมอมาตลอดหลายศตวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนได้เจริญงอกงามเป็นที่น่าพอใจ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยมิตรไมตรีและความเข้าใจอันดีดังกล่าวประเทศของเราทั้งสองจะแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้นในการส่งเสริมและเพิ่มความเข้มแข็งความเป็นหุ้นส่วนทางด้านเศรษฐกิจการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาอันจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา 9:42 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นในการพระราชทานประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะแก่ผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรนักบริหารระดับสูงในกระบวนการยุติธรรมทางปกครองซึ่งสำนักงานศาลปกครองร่วมกับหน่วยที่วิจัยและพัฒนากระบวนการยุติธรรมทางปกครองจัดขึ้นเป็นรุ่นที่ 1 มีผู้ผ่านการศึกษา 77 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายปกครองวิธีพิจารณาคดีปกครองและการดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมทางปกครองเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องนับว่าเป็นประโยชน์ทั้งแก่ฝ่ายปกครองและฝ่ายประชาชนขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจแน่วแน่ที่จะนำความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาอบรมไปใช้ในการปฏิบัติภารกิจในความรับผิดชอบของท่านขอให้ทุกท่านปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถประกอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริตความบริสุทธิ์ใจความตั้งมั่นที่จะธำรงความเที่ยงธรรมชอบด้วยกฎหมายช่วยกันเสริมสร้างความเจริญและความสุขสันติให้เกิดขึ้นแก่ประเทศชาติและประชาชนอย่างยั่งยืน จากนั้นทอดพระเนตรเทศกาลเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงวางรากฐานราชการแผ่นดินตั้งแต่อดีตผ่านยุคสมัยและการเปลี่ยนแปลงนำไปสู่การจัดตั้งศาลปกครองในปัจจุบันและพัฒนาก้าวหน้าไปสู่การเป็นศาลแห่งความเป็นเลิศนำเทคโนโลยีทันสมัยมาช่วยสนับสนุนที่สำคัญเช่นการพัฒนาระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ห้องพิจารณาคดีไต่สวนอิเล็กทรอนิกส์ระบบปรึกษาคดีปกครองออนไลน์และแอปพลิเคชันศาลปกครองช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ที่ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 4 ค่ายจุฬาภรณ์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสแม่ทัพภาคที่ 4 เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 4 รุ่นที่ 4 ประจำปี 2567 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานการฝึกอบรมขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 26 มิถุนายน 2567 เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมสามารถเป็นแกนนำในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในลักษณะการเป็นจิตอาสาสร้างผู้นำที่มีความเสียสละมีระเบียบวินัยรู้จักหน้าที่และมีจิตสาธารณะเป็นเครือข่ายจิตอาสาเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนประสานความร่วมมือกับภาครัฐและเอกชนทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการอบรมนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้เข้ารับการอบรมวิทยากรและประสงค์นิกรอย่างหาที่สุดไม่ได้